สวัสดีค่ะ วันนี้ช่างจะไลฟ์ ผ้าดำนะคะลูกค้า ผ้าขาวดำ ลูกค้าสั่งออเดอร์ได้เลยนะคะลูกค้า ช่างมีผ้า รับออเดอร์ได้เป็นร้อยตัวนะคะลูกค้า จะตัดเป็นชุดเจรดา หรือชุด ชุดอะไรก็ได้ที่ลูกค้าถนัดใส่เลย จะเป็นผ้าสีดำกับสีขาวนะคะลูกค้า วันนี้จะไลฟ์เป็นผ้าสีดำกับสีขาว ช่างรับออเดอร์ได้เป็นร้อยตัวนะคะลูกค้า สั่งได้เลย ไม่ต้องเกรงใจนะคะ ไม่ต้องเกรงใจช่างนะคะ สั่งได้เลย รับออเดอร์ได้เป็นร้อยตัว สั่งได้เลยนะคะลูกค้า อันนี้เป็นผ้าลูกไม้นะคะลูกค้า อยู่ข้างบนก็มีนะคะ และอยู่ในสต็อกก็มีนะคะลูกค้า ในสต็อกเยอะนะคะ รับได้เป็นร้อยชุดนะคะ รับออเดอร์เป็นได้เป็นร้อยร้อยตัวนะคะลูกค้า นี่เป็นผ้าสีดำ เป็นผ้าลูกไม้นะคะลูกค้า ผ้ามีเยอะนะคะลูกค้า สีดำสีขาว ผ้ามีเยอะนะคะ รับออเดอร์ได้เป็นร้อยนะคะลูกค้า สั่งซื้อสั่งตัดได้เลย อันนี้เป็นผ้าลูกไม้ คัตตอน เกรด เอ นะคะลูกค้า สวยงามมากๆเลยลูกค้า เป็นผ้าเนื้อดีนะคะลูกค้า ใส่ออกงานได้ ใส่ประกอบพิธีงานได้ นะคะลูกค้า เป็นสีดำสนิทสีดำแบบนี้เลยนะคะลูกค้า สีดำเหมือนที่ช่างใส่นี่เลย แต่คราวนี้ แสงมันสะท้อนนะคะลูกค้า เป็นสีดำดำสนิทนะคะลูกค้า นี่ดำประมาณนี้เลยดำ นี่นะคะลูกค้าสนใจ สั่งตัดได้เลย ช่างรับออเดอร์ได้เป็นร้อยนะคะลูกค้า ช่างรับออเดอร์ได้เป็นร้อยตัวนะคะลูกค้า สั่งได้เลย ไม่ต้องเกรงใจนะคะลูกค้า สั่งได้เลย สั่งช่างได้เลย ไม่ต้องเกรงใจนะคะลูกค้า
โอ้โห
สั่งออเดอร์ได้เลย นี่ตัดได้เป็นร้อยนะคะลูกค้า ผ้ามีเยอะนะคะลูกค้า สั่งตัดได้เลย นี่เลย เป็นผ้าลูกไม้คัตตอน เกรด เอ นะคะลูกค้า เนื้อผ้าสวยงามมากๆเลย รับออเดอร์ได้เป็นร้อยๆนะคะลูกค้า ที่สต็อกอยู่เยอะนะคะลูกค้า นี่ สวยงามมากๆเลยค่ะลูกค้า เนื้อผ้า เนื้อผ้าคัตตอนอย่างดีนะคะลูกค้า ลูกค้าจะปูกาวก็ได้นะคะลูกค้า ปูกาวได้ ปูกาวแล้วทรงจะสวยนะคะลูกค้า ปูกาวแล้วทรงสวยมากเลย นี่ ก็ผ้าที่ช่าง ตัดคอเต่านั่นแหละค่ะลูกค้า เป็นผ้าเกรด เอ คัตตอนอย่างดีนะคะลูกค้า วันนี้ช่างใส่สีดำ อืม แต่เป็นผ้าทอ เป็นผ้าทอ ข้างล่างเป็นผ้าทอนะคะลูกค้า ผ้าทอลพบุรี นี่ แล้วก็จับจีบจะหน่อยนึง นี่เห็นไหม จับจีบจะหน่อยนึง จับจีบตรงนี้จะหน่อย เป็นเขาเรียกอะไรนะ อาซิม อาซิม ใส่เป็นอาซิม สวยงามมากๆเลย นี่เลย รับออเดอร์ได้เป็นร้อยๆนะคะลูกค้า เป็นดำสนิทนะคะลูกค้า ถ้าตัดเป็นเสื้อ ก็ตัวละ หนึ่งพันสามร้อยบาทนะคะลูกค้า เก่ามัน เก่ามัน หนึ่งพัน สองร้อยห้าสิบบาทใช่ไหมคะลูกค้า แต่วันนี้ ผ้าสีดำขึ้นแล้วนะคะลูกค้า ขึ้นเยอะด้วย แต่ช่างยังขาย ช่างขอเพิ่มแค่ห้าสิบบาท เป็นค่าส่ง เป็น หนึ่งพันสามร้อยบาท รวมค่าส่งพร้อม เป็น เป็นเสื้อคอเต่า เป็นเสื้อ เสื้อปกฮาวาย เสื้ออะไรก็ได้นะคะลูกค้า จะผ่าหน้าผ่าหลังใส่ซิปได้หมดนะคะลูกค้า หนึ่งพันสามร้อยบาท นี่เลย เป็นสีดำสนิทนะคะลูกค้า ผ้าเยอะนะคะลูกค้า ผ้ามีเยอะนะคะ อันนี้สีขาวนะคะลูกค้า อากาศก็เริ่มเปลี่ยน ยังเป็นผ้าด้านบนอีกนะคะลูกค้าเป็นผ้า เขาเรียก ผ้า ลูกไม้แกะ อะไรนะปักปักฉลุปักฉลุ เป็นลาย เป็นลายมะตูมก็มีนะคะลูกค้า เนื้อผ้าเป็นลายมะตูมก็มี เอ๊ะเดี๋ยว อันนี้ เดี๋ยวช่างช่างให้ดูผ้าชิ้นนี้นะคะลูกค้า เป็นผ้าลายมะตูมก็มีนะคะ นี่ซับใน ตัวนี้จะซับในเต็มตัวนะคะลูกค้าจะสวยงามมากๆเลยเป็นผ้าลายมะตูมนี่ นี่เลยรับออเดอร์ได้เป็นร้อยนะคะลูกค้ารับออเดอร์ได้เป็นร้อยร้อยตัวนะคะนี่ดำสนิทนะคะลูกค้าแต่ว่าไฟแสงมาสะท้อนนะคะลูกค้า ดำดำเดี๋ยวช่างให้ดูนี่ดำประมาณนี้เลยนะคะลูกค้าดำสนิท นี่แสงไฟมาสะท้อน แสงมาสะท้อนนะคะลูกค้า ความจริงนะผ้าดำสนิทนะคะดำแบบนี้เลยค่ะนี่นี่สีนี้ดำแบบนี้เลยดำดำสนิทแบบนี้เลยนะคะลูกค้า อืมสนใจหน่อยสนใจช่างหน่อยนะ วันนี้ช่างเอาผ้า สีดำลูกไม้สีดำเป็นลายปัก เป็นลายไอ้ลายฉลุลายปัก เป็นผ้าพื้นก็มีนะคะลูกค้าเป็นผ้าทอมือ ผ้าพื้น ผ้ามัดหมี่ทอมือก็มีนะคะลูกค้า สั่งได้เลยลูกค้าจะใส่แบบไหนนี่ดำแบบนี้นะคะนี่ดำแบบนี้นะคะดำสนิทแบบนี้นะคะ อืม สั่งซื้อสั่งตัดได้เลยถ้าเป็นชุดหนึ่งชุดจิตรลดา ตัดจิตรลดาหนึ่งชุด ทั้งค่า ค่าตัดของช่าง ค่าตัดค่าปูกาวหรือค่าอะไรก็แล้วแต่ สำเร็จเรียบร้อยไม่รวมค่าผ้านะคะลูกค้า หนึ่งพันเก้าร้อยบาท หนึ่งพันเก้าร้อยบาทถ้ารวมค่าผ้า ก็ชุดละ สามพันห้าร้อยบาทนะคะลูกค้า สามพันห้าร้อยบาท ยังราคาเดิมอยู่นะคะลูกค้า ยังราคาเดิมอยู่ แต่ถ้าผ้าหายาก ถ้าผ้าหมด ผ้าหมดแล้วเขาเรียกอะไรนะผ้าขาดตลาดผ้าขาด ขาดตลาด ตามท้องตลาดหาผ้ายาก ก็จะก็จะได้ขึ้นตามตามที่หายากนะคะลูกค้าแต่คนนี้ช่างมีตุนเยอะ ช่างมีตุนเยอะนะคะลูกค้า รับออเดอร์ได้เป็นร้อย สั่งช่างได้เลยยังราคาเดิมนะคะลูกค้า ค่าผ้าค่าตัดค่าส่งค่าอะไรทุกอย่างพร้อม ปูกาวปูอะไรเรียบร้อย สามพันห้าร้อย บาทนะคะลูกค้า แต่ถ้าเป็นเสื้อ เป็นเสื้อตัวเดียว ถ้าเป็นเสื้อตัวเดียว ก็ หนึ่งพันสามร้อย บาท เป็น เป็นคอเต่า เป็นคอเต่า เป็นคอเชิ้ต คออะไร แล้วแต่ลูกค้าเลย ถ้าไซส์ใหญ่ ถ้าไซส์ใหญ่ ถ้า เอส แอล ขึ้นไป ก็จะพันห้านะคะลูกค้า รวมทั้ง รวมทั้งค่าผ้าเสื้อหนึ่งตัว รวมค่าผ้าค่าตัด หนึ่งพันห้าร้อย บาท ไซส์ เอส แอล นะคะลูกค้า ย้ำไซส์ เอส แอล นะคะลูกค้า แต่ถ้าต่ำจากไซส์ เอ่อ อะไรนะ S ถึง L หนึ่งพันสามร้อย บาทนะคะลูกค้า ยังราคาเดิมนะคะลูกค้า ยังราคาเดิมนะคะลูกค้า เพราะผ้า ผ้าช่างเอามาเก็บไว้เยอะ เพราะว่าช่างคิดว่าจะได้ใช้ จะได้ขาย ช่างก็เอาผ้ามาไว้เยอะนะคะลูกค้า อยู่ในสต็อกข้างในก็มีนะคะลูกค้า ลูกค้าสั่งตัดได้เลย เป็นร้อยชุด คือหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยแรก หนึ่งร้อยชุดแรกเนี่ย จะราคานี้นะคะลูกค้า ราคานี้เลย ช่างจะไม่เพิ่มนะคะลูกค้า สามพันห้าร้อย บาท ราคาปกติตั้งแต่ทำมานะคะลูกค้า ยังไม่ ไม่ได้ขึ้นนะคะลูกค้า ถึงจะเป็นเหตุจำเป็นอะไรก็ช่าง ไม่ได้ขึ้น นอกเสียจากผ้าขาดตลาด ตามท้องตลาดหาผ้าไม่ได้ อันนั้นคือช่างต้อง ต้องขอขึ้นราคา แต่ตอนนี้ไม่ได้ขึ้นนะคะลูกค้า ราคาเดิม สนใจสั่งตัดได้เลย ลูกค้าขา ลูกค้าขาสั่งตัดได้เลย สีขาวก็มีนะคะ นี่ สีขาวนี่ อันนี้สั่งมาให้พี่ที่อยู่ลำปางนะคะลูกค้า แต่ถ้าใครจะใช้เป็นเสื้อสีขาวก็สั่งได้เลยนะคะลูกค้า ช่างก็มีเยอะนะคะลูกค้า เป็นผ้าสีขาวผ้าเยอะนะคะลูกค้า นี่ อันนี้ก็ยกมาเป็นม้วนนะคะลูกค้านี่เลย เห็นไหมยกมาเป็นม้วนๆนะคะ อันนี้ก็เป็นม้วนนะคะลูกค้า เป็นม้วนนะคะ ยังอยู่เป็นม้วนนะคะ ลูกค้านี่ ผ้ายังอยู่เป็นม้วนนะคะ อันนี้ยกม้วนมานะคะลูกค้า เป็นผ้า เป็นผ้าลูกไม้นะคะลูกค้า เป็นผ้าลูกไม้ ยกม้วนมานะคะลูกค้า ยกม้วนมานะคะ มีเยอะนะคะลูกค้า เป็นผ้า นี่เลย เป็นผ้าลูกไม้นะคะลูกค้า ช่างยกม้วนมานะคะ รับออเดอร์ได้เป็นร้อยนะคะลูกค้า สั่งซื้อสั่งตัดได้เลย ราคาดั้งเดิมนะคะลูกค้า สามพันห้าร้อย บาท ช่างขายมาหลายปีแล้วเนาะ ช่างตัดมาหลายปีแล้ว หาผ้าให้ลูกค้า แต่ถ้าผ้าขาดตลาด อันนั้น ค่อยว่ากันใหม่ ราคาใหม่ ค่อยว่ากันใหม่นะคะลูกค้า แต่ตอนนี้รับออเดอร์ได้เป็นร้อยตัวนะคะลูกค้า ถ้าเป็นเสื้อตัวเดียว ไม่เกี่ยวกับไซส์ เอส แอล นะคะ หนึ่งพันสามร้อย บาท แต่ถ้าไซส์ เอส แอล หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะลูกค้า มีไซส์เดียวนะคะลูกค้า มีไซส์ตั้งแต่ไซส์ เอส แอล ขึ้นไป หนึ่งพันห้าร้อย บาท แต่ถ้าต่ำจากไซส์ เอส แอล ลงมา หนึ่งพันสามร้อย บาทนะคะลูกค้า เป็นเสื้อ จะเป็นพาหน้าพาหลัง ปกเชิ้ตปกฮาวาย ปกคอเต่าคอจีน อะไรก็ช่าง นะคะ หนึ่งพันสามร้อย บาท ถ้าตัดเป็นครบชุด เป็นจิตรลดา เป็นจิตรลดา เป็นไทยเรือนต้น หรือว่าจะเป็นชุด เป็นชุดๆที่ ใช้ประกอบพิธี งานต่างๆนะคะลูกค้า ก็จะ สามพันห้าร้อย บาทนะคะลูกค้า ไม่ขึ้นราคานะคะ ยังไม่ได้ขึ้นราคา ไม่ได้ขึ้นราคาเลย รับออเดอร์ได้เป็นร้อย เป็นร้อยชุดนะคะลูกค้า รับออเดอร์ได้เป็นร้อยชุด ราคานี้เลยราคาเดิม แต่ถ้าผ้าขาดตลาดนั้นค่อยว่ากันอีกเรื่องนะคะลูกค้า โอ้ ถ้าผ้ามันหายากนะคะ แต่ตอนนี้ช่างเอามาเยอะนะคะลูกค้า ผ้าช่างเอามาเยอะมาก อันนี้ช่างใส่ เสื้อสีดำ เพื่อเป็นแนวทางให้ลูกค้าสั่งตัดนะคะ อย่าลืมนะคะลูกค้า ลูกค้า อย่าลืมนะคะ อย่าลืมนะคะ นี่ ช่างก็ไปงัดเสื้อ ในตู้ ออกมาใส่ เพื่อเป็นแนวทาง ให้ลูกค้า นี่เลย สวยงามมากๆ ก็สวยอยู่นะคะลูกค้า เพราะเสื้อนี่สีไหลจะจางๆแล้ว เพราะมันนานหลายปีมาก นี่เลย ลูกค้าสั่งตัดได้เลยนะคะ นะคะ ลูกค้า สั่งได้เลย เยอะค่ะลูกค้า รับออเดอร์ได้เยอะนะคะลูกค้า สั่งได้เลย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ นี่สีขาวก็มีนะคะลูกค้า ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ